สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ กับรายการ Book Variety โฉมใหม่เวลาใหม่ค่ะ ที่มีเนื้อหาสาระหลากหลายมากมายค่ะ และก็จะมีทั้งการแนะนำหนังสือและก็นิตยสารออกใหม่นะคะ ในช่วง Book Guide เช่นเคยแต่ที่พิเศษมากขึ้นไปกว่านั้นนะคะ ก็คือการเจาะลึกเรื่องราวจากหนังสือที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะ อันเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นประโยชน์นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวจากวงการหนังสือมาฝากกันด้วยในช่วง Book for Life ซึ่งแน่นอนนะคะว่ารายการของเราก็จะมาพร้อมกับความรื่นรมในการอ่านที่จะมาเสิร์ฟถึงบ้านคุณเป็นประจำทุกเย็นวันจันทร์แบบนี้ค่ะ และวันนี้นะคะจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเราไปติดตามกันได้ใน Book Highlight ค่ะ เรามาเริ่มช่วงแรกของรายการในวันนี้นะคะ ในช่วง Book for Life ค่ะ ซึ่งดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องราวจากหนังสือนะคะ รวมทั้งเรื่องราวในวงการหนังสือที่น่าสนใจ และในสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมค่ะ และแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมก็คงจะทราบว่าเป็นสัปดาห์ของวันเด็กค่ะ และถ้าจะพูดถึงเรื่องราวของเด็กๆนะคะ เราก็คงจะต้องไปพูดคุยกับคนที่คลุกคลีอยู่กับการทำหนังสือแล้วก็กิจกรรมสำหรับเด็กๆซึ่งวันนี้นะคะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับครูท่านหนึ่งค่ะ ที่มีผลงานการเขียนเกี่ยวกับเด็กมากมายนะคะ แล้วก็ยังเป็นศิลปินนักวาดภาพ แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือนักเล่านิทานสำหรับเด็กที่ใช้ศิลปะในการเล่านิทานสะกดคนฟังได้อย่างยอดเยี่ยมครูที่ดิฉันพูดถึงก็คือครูชีวัน วิสาสะนะคะ นักสร้างสรรค์กิจกรรมและงานเขียนสำหรับเด็กค่ะ ที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ และวันนี้ดิฉันก็จะพาคุณผู้ชมไปบุกสำนักพิมพ์ครูชีวันกันค่ะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะคะ ก็ตามดิฉันไปเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่นี่กันแล้วค่ะ สำนักพิมพ์ครูชีวันนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ครูคนเก่งของเด็กๆนะคะ เอ๊ะสงสัยว่าครูคงจะอยู่ในบ้านค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราเข้าไปหาคุณครูกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะครูคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือครูชีวัน วิสาสะนะคะ ครูชีวัน วิสาสะเป็นนักเล่านิทานนักเขียนและนักวาดภาพประกอบหนังสือเด็กที่มีผลงานเด่นๆและได้รับรางวัลมากมายเช่นอีเล้งเค้งโค้งคุณตาหนวดยาวมดสิบตัวคุณฟองนักแปรงฟันตัวเลขทำอะไรและเจ้าหนูเมืองพิสดารปัจจุบันเป็นนักเขียนอิสระและนักสร้างสรรค์หนังสือสำหรับเด็กนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะครูชีวันก็จะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราค่ะ โดยปกติเนี่ยคนทั่วไปก็จะรู้ว่าครูชีวันเนี่ยเป็นนักเขียนแล้วก็นักเล่านิทาน
ครับ
แล้วก็นักสร้างสรรค์กิจกรรมสำหรับเด็กนะคะตรงนี้เนี่ยคุณครูมีแรงบันดาลใจอะไรคะสำหรับการทำงานเหล่านี้ให้ออกมาได้เป็นที่ประทับใจสำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆทั่วไปค่ะ
ก็ ชอบที่จะสื่อสารกับเด็ก นะครับ โดยปกติแล้วครูชีวันเนี่ย
ค่ะ
ถ้าถ้าพูดให้คนงงคือเป็นคนชอบแกล้งเด็ก
ถ้าพูดได้คน <laughs>
<laughs> คนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะชอบแกล้งเด็กแล้วมันดียังไง แต่ความหมาย
นั่นน่ะสิคะทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงได้ชอบ
ของ <laughs> ความหมายคำว่าแกล้งเด็กของครูชีวันหมายถึง
ค่ะ
แย่เด็กแกล้งเด็กเพื่อให้เด็กเนี่ยโต้ตอบ
อืม
แล้วก็โต้ตอบด้วยความคิดโต้ตอบด้วยความสนุกสนาน
อ๋อ
ฉะนั้นเราก็จึงต้องหาวิธีการในการที่จะแกล้งเด็ก
ค่ะ
แล้วก็วิธีการในการแกล้งเด็กของครูชีวันนะก็จะแกล้งเด็กโดยการผ่านผ่านตัวหนังสือ
อ๋อ
ผ่านรูปภาพ ผ่านเรื่องราวทั้งหลายแหล่
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทำให้เด็กเนี่ยเมื่อเขาดูหนังสือแล้วเนี่ยเหมือนกับมีคนสื่อสารกับเขาตั้งคำถามกับเขา
อื ม ค่ะ
ก็ทำให้เขาคิด อันนี้แหละคือวิธีการ
อืมคราวนี้มาถึงผลงานเด่นๆของครูชีวันบ้างค่ะค่ะอย่างเล่มนี้อีเล้งเค้งโค้งตรงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนยังไงคะ
ครับ อ่าอีเล้งเค้งอีเล้งเค้งโค้งเนี่ย
ค่ะ
นะครับถ้าถามเด็กๆนะครับว่าเด็กๆที่รู้จักอีเล้งเค้งโค้ง ว่าอีเล้งเค้งโค้งเนี่ยเป็นตัวอะไร
ค่ะ
เด็กๆส่วนใหญ่จะตอบว่าเป็นตัวอะไรทราบไหมครับ
เป็นตัวอะไรคะคุณครู
เด็กๆจะตอบว่า เป็นเป็ด
เออทำไมถึงบอกว่าเป็นเป็ดนะคะ
<laughs> อ่ะ ถ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะตอบว่ามันคือห่าน
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอีเล้งเค้งโค้งเนี่ยเป็นห่านแต่เด็กๆที่รู้จักอีเล้งเค้งโค้งรู้จักดีมากเลยนะครับแต่พอถามว่าอีเล้งเค้งโค้งเป็นตัวอะไร
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ เป็นอะไรลูก <laughs> อ่า
ตอบว่าเป็ด เพ <laughs> ราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะห่างไกลสมัยนี้ห่างไกล
ไม่ไม่เคยเห็นห่าน
ห่าน อ่ะไม่เคยเห็นห่านทั้งๆที่ฟังเรื่องแล้วว่ามีห่านตัวหนึ่งเขาก็ยังงง
ค่ะ ค่ะยังบอกว่าเป็นเป็ด
อ่าคิดว่าคิดว่าเป็ดที่ชื่อว่าห่านแล้วก็ร้องเป็นเพลงว่าอีเล้งเค้งโค้ง
อืม อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าฟังที่มาของอีเล้งเค้งโค้งก็อาจจะยิ่งงงเข้าไปใหญ่
ค่ะ
ว่าอีเล้งเค้งโค้งเนี่ยจริงๆแล้วมาจากโจทย์ที่อาจารย์คนที่สอนการเขียนหนังสือให้ครูชีวันเนี่ยเป็นชาวต่างประเทศให้โจทย์มาเป็นรูปนก
อืม ค่ะ
แล้วครูชีวันก็ตีความเชื่อมโยงมาถึงประสบการณ์ของตัวเองที่เคยเลี้ยง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ห่าน
อ๋อ
แล้วก็ร้องเอะอะโวยวายตามนิสัยห่าน
ค่ะค่ะ
ก็จึงใส่คำว่าอีเลงเคงโคงลงไปนี่คือที่มาแบบย่อๆของ
อา ค่ะ
อีเลงเคงโคง
อะฮะ โดยส่วนตัวแล้วครูชีวันคิดว่าการอ่านเนี่ยมีผลต่อชีวิตของเด็กๆหรือคนทั่วไปยังไงบ้างคะ
การอ่านเนี่ยทำให้เราเปิดโลกเปิดประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะโดยที่เรานั่งอยู่กับที่โดยที่เรานั่งอยู่กับ หนังสือนะแต่ความคิดของเราเนี่ยจะไปไกลอันนี้คือเบื้องต้นเลยนะครับแต่ทีนี้เราต้องมาดูว่าเราอ่านอะไรอีก
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าอ่านหนังสือภาพสิ่งที่จะได้นะครับไม่ใช่แค่ประสบการณ์นะฮะ
ค่ะ อาค่ะ
มีจินตนาการไหมมีข้อมูลไหมมีความคิดสร้างสรรค์ไหมและที่สำคัญเนี่ยความเป็นหนังสือภาพเนี่ยถูกสร้างด้วยศิลปะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เด็กๆก็จะซึมซับเอาศิลปะ
อืม
นะสุนทรียะรสนิยมเข้ามาอยู่ในตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ครูชีวันมีนิทานปริศนาเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังแต่ว่าเป็นนิทานที่เล่าไปแล้วก็พับไป
ค่ะ อืม
ปริศนาอยู่ตรงไหนเอ่ยปริศนาอยู่ตรงที่
ค่ะ
ให้เด็กๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยกันทายว่าตอนสุดท้ายแล้วตัวละครทั้งสี่ตัวในเรื่องนี้
ค่ะ
เขาไปเล่นอะไรกัน
อ๋อ
นิทานชื่อว่าลูกหมีสี่ตัว ลองฟังไปนะครับ
ค่ะ
ที่ภูเขาลูกหนึ่ง
อืม
มีลูกหมีอาศัยอยู่สี่ตัว
ค่ะ
แต่ละตัวเนี่ยจะอาศัยอยู่ที่ตีนเขานี่เห็นไหมครับมีบ้านอยู่ที่ตีนเขาบ้านหลังที่หนึ่ง
อืม
หลังที่สอง หลังที่สามหลังที่สี่
สี่ ค่ะ
นะลูกหมีทั้งสี่ตัวเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน และทุกๆเช้าลูกหมีทั้งสี่ตัวเขาจะต้องขึ้นไปหาน้ำผึ้งเพราะว่าหมีชอบกิน
ค่ะ น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
ค่ะ
แล้วเขาก็จะนัดแนะกันนะว่าหลังจากที่ได้น้ำผึ้งแล้วเขาจะไปเล่นด้วยกันแต่เด็กๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ยังไม่รู้หรอกว่าลูกหมีทั้งสี่ตัวไปเล่นอะไรกัน
อ๋อ
ต้องติดตาม
ค่ะ
ลูกหมีตัวที่หนึ่งเขาก็เดินขึ้นภูเขาไปพร้อมกับร้องเพลงร้องให้ดังๆเลยนะเพราะว่าตัวอื่นจะได้ได้ยินด้วยเขาก็ร้องว่าหึงหึงหึงเสียงผึ้งอยู่ทางไหนพวกเราสุขใจไปหาน้ำผึ้งทันทีน้ำผึ้งหอมหวานน้ำผึ้งหอมหวานพอไปถึงยอดเขาแล้วลูกหมีเขาก็เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก คุณผึ้งอยู่ไหมครับคุณผึ้งก็เปิดประตูแอดออกมาอ๋อลูกหมีนั่นเองมารับน้ำผึ้งใช่ไหมลูกหมีก็บอกใช่ครับคุณผึ้งก็บอกรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวอ่าเอากระปุกน้ำผึ้งมาแล้วคุณผึ้งก็เทน้ำผึ้งใส่กระปุกให้กับลูกหมี
อืม ค่ะ อ่า
ลูกหมีตัวที่หนึ่งก็บอกว่าขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผึ้งบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ่ายค่าน้ำผึ้งมาห้าบาท ที่จริงแล้วลูกหมีขึ้นไปซื้อน้ำผึ้งนั่นเองไม่ได้ไปขุดหาน้ำผึ้งเหมือนเหมือนสมัยก่อนแล้ว
ซื้อน้ำผึ้ง ค่ะ ค่ะ อื ม
ลูกหมีตัวที่สองได้ยินเสียงของลูกหมีตัวที่หนึ่งแล้วก็ออกเดินทางเดินขึ้นภูเขาพร้อมกับร้องเพลงหึงหึงหึงเสียงผึ้งอยู่ทางไหนพวกเราสุขใจไปหาน้ำผึ้งทันทีน้ำผึ้งหอมหวานน้ำผึ้งหอมหวานก๊อกก๊อกก๊อกคุณผึ้งครับมารับน้ำผึ้งครับคุณผึ้งก็เปิดประตูแอดออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เทน้ำผึ้งใส่กระปุกให้กับลูกหมีตัวที่
สอง
สอง ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณผึ้งบอกว่าไม่เป็นไรจ่ายค่าน้ำผึ้งมาเท่าไหร่นะ
ห้าบาท
ห้าบาท
<chuckles>
ต่อไปก็เป็นลูกหมีตัวที่สามเดินขึ้นภูเขาพร้อมกับร้องเพลงก๊อกก๊อกก๊อก
สาม
คุณผึ้งอยู่ไหมครับอยู่อยู่เดี๋ยวรอเดี๋ยวเปิดประตูแอดออกมาอ๋อลูกหมีนั่นเอง
อืม
แล้วคุณผึ้งก็เทน้ำผึ้งใส่กระปุกให้กับลูกหมีตัวที่สาม
เทน้ำผึ้ง ค่ะ
ลูกหมีก็บอกว่าขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผึ้งบอกว่าไม่เป็นไรจ่ายค่าน้ำผึ้งมา
ห้าบาท
ห้าบาท สุดท้ายลูกหมีตัวที่สี่เดินขึ้นภูเขาพร้อมกับร้องเพลงไปด้วยหึงหึงหึงเสียงผึ้งอยู่ทางไหน
สี่
พวกเราสุขใจไปหาน้ำผึ้งทันทีน้ำผึ้งหอมหวานน้ำผึ้งหอมหวาน ก๊อกก๊อกก๊อกคุณผึ้งครับมารับน้ำผึ้งครับคุณผึ้งก็เปิดประตูแอดอ๋อลูกหมีตัวที่สี่นั่นเองแล้วคุณผึ้งก็เทน้ำผึ้งใส่
ใส่กระปุก
กระปุกให้กับลูกหมีลูกหมีตัวที่สี่ก็บอกว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณผึ้งบอกว่าไม่เป็นไรจ่ายค่าน้ำผึ้งมา
ห้าบาท
ห้าบาท ลูกหมีทั้งสี่ตัวได้น้ำผึ้งครบคนละหนึ่งกระปุก แต่ก่อนที่เขาจะไปกินน้ำผึ้งเขาต้องไปเล่นด้วยกันก่อนถึงตอนนี้แล้วเด็กๆลองเดาสิครับว่าลูกหมีทั้งสี่ตัว
เล่นก่อน
เขาไปเล่นอะไรกัน คุณย่อมรู้ไหมครับ
ยังไม่ทราบเลยค่ะ เดาไม่ออกด้วย
นี่แหละเดาไม่ออกใช่ไหมนี่แหละนี่แหละที่ครูชีวันเล่าไปพับไปมันคือของเล่นที่ลูกหมีทั้งสี่ตัวไปเล่นด้วยกัน
จะไปเล่นกันอ๋อ
เด็กๆและคุณพ่อคุณแม่ลองดูสิครับว่าเอ๊ะครูชีวันพับอะไรนะ
คืออะไร
มาดูเฉลยกัน วิธีการเฉลยก็คือ
เป่า
ลูกหมีทั้งสี่ตัวไปเล่นอะไรกันครับ
เล่นตะกร้อ
ไปเล่นตะกร้อกันหรือถ้าใครบอกว่าไปเล่นลูกบอลก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
จบนิทานเรื่องลูกหมี
สี่ตัว
สี่ตัว
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบุคคลท่านนี้ก็ถือได้ว่าเป็นต้นแบบนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับเด็กๆในการคิดและก็สร้างสรรค์จินตนาการที่มีคุณภาพค่ะ ทั้งนี้เพื่อที่จะให้เกิดพัฒนาการด้านต่างๆนะคะ ที่ทำให้เด็กไทยเก่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ครูชีวันช่วยฝากอะไรถึงเด็กๆน้องๆหนูๆค่ะ ในโอกาสที่จะถึงวันเด็กนี้ค่ะ
ครับในฐานะที่ครูชีวันเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเด็กเขียนหนังสือแต่งนิทานเล่านิทานให้กับเด็กๆฟังดูแล้วก็มีความสุข
ค่ะ
ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าในวัยเด็กครูชีวันได้รับความสุขเช่นนี้มาก่อนมีคุณพ่อคุณแม่ที่เล่านิทานให้ฟังมีคุณครูที่อ่านหนังสือให้ฟัง นะครับฉะนั้นในวันเด็กนี้เด็กๆอย่าลืมนะครับใครที่ทำให้เรามีความสุข ใครที่ทำให้เราได้มีความสนุกสนานเด็กๆจงจดจำประสบการณ์ในวันเด็กเอาไว้และเมื่อเด็กๆโตขึ้นเด็กๆก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องย้อนกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับเด็กๆรุ่นหลังของเรามีความสุขต่อไป
และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณครูชีวันวิสาสะเป็นอย่างมากค่ะที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ส่วนช่วงหน้านะคะ เรามีทั้งหนังสือแล้วก็นิตยสารที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ ส่วนจะเป็นเล่มไหนบ้างนะคะ ติดตามได้ในช่วง Book Guide ค่ะ แต่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
คณิตศาสตร์อาจทำให้ใครๆปวดหัว แต่พวกเราเรียนคณิตศาสตร์อย่างเข้าใจและสนุกสนานที่แฟนแมท
แฟนแมทเป็นหลักสูตรที่เน้นสร้างทักษะการคิดวิเคราะห์ เพื่อแก้โจทย์ปัญหาอย่างเข้าใจ
แฟนแมทเป็นหลักสูตรที่มีการนำเอาเทคโนโลยีทางการศึกษาต่างๆ มาพัฒนาเป็นระบบสนับสนุนการเรียนรู้ที่เป็นเลิศอีกด้วยนะคะ
แฟนแมทฉายแววคิด เก่งคณิตด้วยเทคโนโลยี แล้วเรามาเก่งคณิตศาสตร์ด้วยกันนะครับ
แล้วเรามาเก่งคณิตศาสตร์ด้วยกันนะคะ
อยากเก่งด้วยความสนุกสนานเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเอ็ดเลิร์นนิง ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สาม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Book Variety นะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็มีทั้งหนังสือและก็นิตยสารออกใหม่มาฝากคุณผู้ชมค่ะ ส่วนจะเป็นเล่มไหนบ้างนั้นติดตามกันได้ในช่วง Book Guide ค่ะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย ซี เอ็ด Book Center ร้านหนังสือใกล้บ้านของนักอ่านทุกวัย
มาเริ่มที่นิตยสารก่อนเลยนะคะ ดิฉันขอต้อนรับเทศกาลปีใหม่และเทศกาลวันเด็กที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนิตยสารสองฉบับสองสไตล์ค่ะ ส่วนจะเป็นฉบับไหนบ้างนั้นเราไปเปิดอ่านพร้อมๆกันค่ะ ต้อนรับปีใหม่เพิ่มพื้นที่ความสุขของบ้านให้กับทุกคนในครอบครัวกับนิตยสารฉบับนี้ค่ะ คาซาวีว่าหลากหลายไอเดียเก๋ๆที่จะเนรมิตบ้านคุณให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ด้วยการเติมแต่งดีไซน์ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของสมาชิกในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานของคุณพ่อ ห้องส่วนตัวของคุณแม่ ห้องนอนแนวสดใสของลูกชาย หรือจะหวานแหววในแบบฉบับของลูกสาว ในฉบับนี้ก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ผืนผ้าสร้างสรรค์บ้านให้สะดุดตา การสร้างบรรยากาศห้องให้ดูอบอุ่นด้วยโทนสีต่างๆ ที่จะทำให้วันพักผ่อนสบายๆของคุณเป็นวันที่วิเศษที่สุดเลยล่ะค่ะ จากเรื่องของการตกแต่งบ้านมาต้อนรับเทศกาลวันเด็กแห่งชาติกับนิตยสารฉบับนี้ค่ะ รักลูกกับคอลัมน์ Mommy and Me ที่พูดถึงพัฒนาการทางสมองของลูกตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ เพื่อให้คุณแม่ได้รับทราบพัฒนาการของลูกน้อย และเตรียมวิธีการบำรุงสมองให้กับลูกของคุณค่ะ และปิดท้ายที่สกู๊ปประจำฉบับล้างพิษ เพื่อชีวิตความสุขที่ยั่งยืนด้วยการดีท็อกซ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นดีท็อกซ์ร่างกายด้วยอาหาร เคล็ดลับดับพิษในอาหาร ดีท็อกซ์สมองและจิตใจ ดีท็อกซ์เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เอาเป็นว่าทั้งสามวิธีนี้จะช่วยให้ชีวิตของคุณสดชื่น สดใสต้อนรับปีใหม่นี้อย่างแน่นอนค่ะ หวังว่าความรู้และไอเดียต่างๆจากนิตยสารที่นำมาฝากกันในวันนี้คงจะถูกอกถูกใจไม่มากก็น้อยจากนิตยสารนะคะมาถึงหนังสือออกใหม่น่าอ่านกันบ้างค่ะหนังสือเล่มแรกที่หยิบมาฝากกันในวันนี้นะคะ POSITIVE เปลี่ยนชีวิตทำชีวิตให้คิดบวกค่ะเล่มนี้นะคะเขียนโดยอะตอมค่ะ POSITIVE เปลี่ยนชีวิตหนังสือที่จะสร้างแรงบันดาลใจในด้านบวกให้กับคุณเพราะการเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้กับชีวิตของเราเสมอสิ่งที่เราพึงกระทำเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้นั้นก็คือการคิดบวกไม่ว่าจะเรื่องความรักการงานความดีความสุขบทเรียนต่างๆของชีวิตขอให้คิดเสียว่ามีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไป เมื่อใดที่มีสุขก็ขอให้รักษามันไว้ให้นานที่สุด แต่เมื่อความทุกข์มาเยือนก็ขอให้เปิดใจยอมรับและเรียนรู้มันอย่างมีสติและการคิดบวก เรื่องเหล่านี้แม้จะพูดง่ายทำยาก แต่ถ้าหากใจของเราเข้มแข็ง เชื่อเถอะค่ะว่ามันจะง่ายและผ่านไปได้อย่างแน่นอน ชีวิตยังมีพรุ่งนี้ให้เรียนรู้อยู่เสมอ ให้คิดเสียว่าอย่างน้อยเราก็ยังดีกว่าอีกหลากหลายชีวิต ที่เขาไม่มีแม้แต่โอกาสจะได้เรียนรู้อกหักจงสู้ สอบตกจงสู้ ตกงานจงสู้ ล้มเหลวจงสู้ แล้วคุณจะรู้ว่ามีอะไรให้คุณได้เรียนรู้อีกเยอะ หนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มที่จะเป็นแนวทางให้คุณได้ต่อสู้เรียนรู้อย่างถึงที่สุดค่ะ Mommy Mommy What is that ต้อนรับเทศกาลวันเด็กกันด้วยสารพันปัญหานะคะ ที่จะมาไขข้อข้องใจของเด็กๆค่ะ ซึ่งเล่มนี้มีคำตอบให้กับคุณหนูๆแน่นอนนะคะ กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ แม่แม่นั่นอะไร หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยกองบรรณาธิการ Happy Book ค่ะ แม่แม่นั่นอะไร สารพันข้อสงสัยที่คุณแม่มือใหม่มือเก่าและมือเก๋าต่างตั้งข้อสงสัยและอยากรู้กันทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็นอาการข้อห้าม ข้อระวังต่างๆ ในหนังสือเล่มนี้ได้นำประเด็นเหล่านั้นมาไขข้อข้องใจ ว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า โดยเริ่มตั้งแต่เจ้าตัวน้อยอยู่ในท้อง จนเติบโตเข้าสู่การเรียนรู้ระดับประถมศึกษา เช่น กินอันโน้นอันนี้ได้หรือไม่ โรคแทรกซ้อนมีอะไรบ้าง อาการแปลกๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายเกิดได้อย่างไร จะสอนลูกอย่างไรให้ฉลาด หรือแม้แต่ฝึกนิสัยให้เขาเป็นคนมีความรับผิดชอบในเรื่องต่างๆ ต้องทำอย่างไร หนังสือเล่มนี้มีทริค มีเทคนิคมาแนะนำคุณพ่อคุณแม่ให้ได้นำไปปฏิบัติค่ะ ดังนั้นเมื่อมีปัญหาอย่าได้วิตกกังวล ลองหาทางออกดูก่อน หรือการอ่านหนังสือเล่มนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาไปได้ และไม่ยากเกินความสามารถของคุณ เมื่อลูกถามว่า แม่แม่นั่นอะไร คุณก็จะตอบได้ทันทีค่ะ ปิดท้ายช่วง Book Guide กันด้วยหนังสือการ์ตูนความรู้สำหรับเด็กๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับประชาคมอาเซียนค่ะ กับหนังสือภาษาอาเซียน เล่มนี้เขียนโดยกวิตาถนอมงามค่ะ จากสำนักพิมพ์สกายบุ๊กค่ะ หนังสือภาษาอาเซียนเล่มนี้เป็นหนังสือที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านตัวการ์ตูนในเรื่องภาษาของชาวอาเซียน เพื่อให้เราได้เรียนรู้ภาษาต่างๆที่ชาวอาเซียนได้ใช้ในการสื่อสาร เพราะนอกจากภาษาหลักคือภาษาอังกฤษแล้ว ภาษาราชการหรือภาษาท้องถิ่นที่แต่ละประเทศใช้สื่อสาร ก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติม เพราะภาษาที่แตกต่างกันไป เราจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เพื่อให้เข้าใจในภาษานั้นๆซึ่งก็จะทำให้เราเข้าใจและเข้าถึงความเป็นอาเซียนมากยิ่งขึ้น และการที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างภาคภูมินั้น การเรียนวัฒนธรรมของประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาประเพณี วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ย่อมเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากค่ะ หนังสือเล่มนี้จึงได้ถ่ายทอดเรื่องราวของภาษาเบื้องต้น และสามารถใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอนได้อีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือสาระความรู้ที่ดิฉันหยิบมาฝากจากหนังสือให้กับคุณผู้ชมค่ะ ชอบใจเล่มไหนสนใจเล่มไหนก็ไปหาอ่านเพิ่มเติมกันได้นะคะ แต่รับรองค่ะว่าทุกเล่มนั้นคุณจะได้สาระความรู้แล้วก็ประโยชน์แน่นอนค่ะ แต่ในช่วง Book Guide ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปรับทราบข่าวคราว ความเคลื่อนไหวในแวดวงหนังสือแล้วก็วงการนักเขียน ซึ่งจะมาอัปเดตให้คุณเป็นประจำทุกสัปดาห์ ซึ่งในวันนี้จะมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวอะไรนะคะ เราไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยค่ะ วันเด็กนี้ ซี เอ็ด Book Center ขอชวนน้องๆร่วมงานวันเด็กแบบสุดสนุกที่บริเวณหน้าร้าน ซี เอ็ด Book Center ชั้น สาม ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ พบกับกิจกรรมมหัศจรรย์วันของเด็ก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับ ซี เอ็ด Book Center พร้อมเกมสุดสนุกและของรางวัลมากมาย ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มกราคมนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ของการช้อปปิ้งหนังสือ วันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้เตรียมพบกับร้าน ซี เอ็ด Book Center โฉมใหม่ ที่ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ ปิดท้ายข่าวคราวความเคลื่อนไหวกันด้วยงานเทศกาลนิทานในสวนปีที่ เก้า ซึ่งจัดทุกๆวันเสาร์ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา และจะจัดไปจนถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมพาน้องๆไปฟังนิทานในสวนด้วยกันนะคะ และในโอกาสฉลองรูปแบบใหม่เวลาใหม่ของรายการ Book Variety นะคะ เราก็มีหนังสือมอบเป็นของขวัญให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะ โดยนะคะเราจะมีหนังสือถึง สี่ เล่มค่ะ เล่มแรกคู่มือท่องโลกวิทยาศาสตร์ฉบับสมบูรณ์นะคะ เล่มนี้เราจะมอบให้กับคุณผู้ชม สอง ท่านด้วยกันค่ะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะคะเรียนรู้เพื่อนบ้านอาเซียน หนึ่ง เล่มค่ะ ส่วนเล่มสุดท้ายค่ะ นิทานก่อนนอน ห้า นาที อันนี้เป็นหนังสือสำหรับเด็กนะคะ โดยเราจะใช้กติกาเหมือนเดิมค่ะ คือเปิดสายครึ่งชั่วโมงหลังจบรายการนะคะ ให้คุณผู้ชมโทรกันเข้ามาค่ะ โดยเราจะปิดสายในช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สี่ท่านผู้โชคดีจะได้รับหนังสือเหล่านี้ไปอ่านเพิ่มเติมกันที่บ้านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ Book Variety ก็หมดลงแล้วค่ะ ปิดท้ายกันด้วยข้อคิดดีๆจากโรงเรียนเพลินพัฒนาเหมือนเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เมื่อเด็กตั้งคำถาม อย่าด่วนให้คำตอบไปเสียทุกครั้ง แต่ลองตอบกลับไปด้วยคำถามที่ชวนให้เด็กๆต้องคิดหาคำตอบ เพื่อให้เขาได้ฝึกทักษะการคิด และสนุกกับการใช้จินตนาการในการคิดสร้างสรรค์ไปบนเงื่อนไขหรือข้อจำกัดที่มีอยู่